โอเคเราอยู่ไหนอ้าวแล้วกูอยู่ไหน <laughs> ไม่กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนอะ <laughs> กูอยู่ไหนผมรู้แล้วผมออกมาทำอะไรผมออกมาหาดอกไม้ไปปลูกที่บ้านฉันกลับมาหาคุณแล้ว นี่ไงมีอาหารรอไว้เลย เรียบร้อยเสร็จกูแหละ
คุณกลับมาแล้วโลกของผมก็โหลดแล้ว
ผมเป็นโลกของคุณผมเป็นโลกทางใบของคุณไง
ผมเพิ่งเห็นว่าบ้านเราไม่มีโต๊ะครับ
มีนี่อะไรชิ้นส่วนพลังงาน เฮ้ยเสือกอ้าวบ้านเรามีโต๊ะครับจริงด้วย <laughs>
ก็บอกอยู่ไม่มีโต๊ะครับผมเดินหาทั่วเลย
ทำไมต้องรูปหัวใจอะ
เอ้ารังรักของเราไง
ลังหนูแล้วนะครับวันนี้เราจะ ไปหาดอกไม้กันไปเริ่ม
ดอก ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่ อู้ดอกไม้ เฮ้ยมึงนี่ดอกฮิกังบานะนี่
ไม่ รักกัน
นี่ดอกฮิกังบานะกูจำได้
เอ้ยจริงอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ แหวะอุ้ยดอกอะไรสวยจังเลยอ่ะ เก็บหมด
ดอกไม้อะไร
ดึกแล้วยังไม่เนาะพานี้ดูแลประโยชน์มากเลยกูอะเดินหาดอกไม้
หน้าจอมืดก็เลยไม่ติดเลย
อ้าว เราห่างจากกันไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
จอมืดจริง
กูกลับไปกูกลับไปกูกลับไปไม่น่าเล่นได้เล่นแล้วมั้ง Miniworld
มืดดำมืด เหมือนทรัพยากรเซิร์ฟมันจะแบบ หลักหลักอยู่ที่หัวเซิร์ฟอ่ะ
เหรอ
พอหัวเซิร์ฟอยู่ห่างจากลูกเซิร์ฟลูกเซิร์ฟก็เน่าเลยไง
สอนทุกวัน
มันขึ้นว่าใน map ผจญภัยภูมิทำภูมิอ่ะมันอยู่สองคนอ่ะ
<laughs> ภูมิทำภูมิใครตั้งชื่อไว้เหี้ย
ก็มีมือคนเดียวอ่ะตายได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้า เอ้า
ดอกไม้อะไร
เอ้าเฮียกูจุดไฟนี้ไฟนั้นดับกูจุดไฟนั้นไฟนี้ดับ อ่ะที่เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เฮ้ยหม้อเสียเหรอ เฮ้ย เลยจ้าไอ้เหี้ยหม้อเถาข้าวเราพังแล้วเพื่อนจุดไม่ได้จุดไม่ได้จุดไม่ได้มึงอดแดกข้าวแล้ววันเนี้ย ไม่มีใครได้แดกข้าว
โต ก็ฝนตก
เอ้ามันนับด้วยเหรอไมค์ครับไม่เห็นนับเลย เนี่ย
ก็นั่นมันไม้ครับ เนี่ยเกมไม่ได้เวอร์เม็ดเยอะไม่รู้เวอร์
โอ้ทำไมมัน กูลองละเกมนี้มันสุดยอดกูว่าเรากลับเล่น Roblox ดีกว่านะเพื่อน
ทำไม อื
แม่
ม
เออลองเลยล่ะ อ่ะ
พวกอะไร
อ่ะ
เอาไปที่ไหน
นี่เป็นเกมที่ยากที่สุดในโลกครับผมเอ้ยมีแต่วิญญาณร้ายลอยเต็มไปหมดเลย part นี้น่าจะได้แค่เก็บดอกไม้ละกูอะเอ้า
เพราะผมจะขับบันไดไปที่บ้าน
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โดนบุกโดนบุกโดนบุก
ไม่ใช่บันไดอันนี้
โดนบุกโดนบุกโดนบุก
ไม่ใช่ ผมจะเอาบันไดลิง
โดนบุก ไอ้เหี้ยมึงช่วยกูก่อนมึงช่วยกูก่อน อ้าว ไม่ เออเออเฮ้ยหมดเข้ามาได้ไงวะ เหี้ยวิญญาณร้าย
มันตีไม่ได้อะ
ตายแล้วเพื่อนเฮ้ยตัวอะไร
เฮียมันโคตรเปลืองพื้นที่เลยเว้ย้
เอ ยเหี้ยอยู่ spawn หน้ากู อยู่ spawn หน้ากูโอ้
มัน spawn นานแล้วภูมิแต่ผมตีไม่ได้
ไม่ไม่มึง spawn หน้ากูตะกี้เลยโอ้โอ้
แต่ผมเห็นมันอยู่แล้วไงประเด็นอะ
โอ
ประเด็นคือผมเห็นอยู่แล้ว
้
ไม่คุณฟังผมก่อนคือจอมาคือผมเห็นมันเกิดอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าผมกดตีมันไม่ได้
โอ
แล้วจู่ๆเมื่อ้กี้มันก็ขยับ
โอ้ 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 ไอ้น้องหวัดดีเฮ้ยตัวนี้ไม่หนังสติ๊กด้วย ไม่นะมันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไป เยอะเกินไปเยอะเกินไป แล้วทำไมตีโดนโล่เนี่ยกูตีเอวมึงนะ ตายหมด อุ้ย นี่คือตัวอะไรอ่ะ อุ้ยตัวนี้เลือด1,200เลยอ่ะ ตัวอะไรวะไม่ทำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรู้แล้วตัว
เฮ้ย จู่ๆมันก็ขยับ เฮ้ยจู่ๆมันก็ขยับจู่ๆมันก็ขยับไอ้เหี้ย
โอ้โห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 
คุณต้องเห็นที่จอผมที่จอผมแบบ monster เยอะมากอะแต่ว่ามันไม่ขยับอะ
นี่เลยชายตัวนี้มันคอย spawn monster ไอตัวปลาหมึกเนี่ย ต้องจัดการมาต้องจัดการมาต้องจัดการมันเข้าไปในดิสแล้ว
ตอนแรกตอนแรกคือปลาหมึกอะมันผมตีมันไม่ได้อะมันยืนอยู่
สับไปสับมันตายแล้วมันตายแล้ว โอ
คือพูดไปใครจะเชื่อว่าเป็น
้
monster จะเกิดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 หลีก ผมตายแน่เลยลงไป เอ้ยกูยังไม่ตายโอ้ย โอ้ยพี่จ๋า พี่จ๋า พี่จ๋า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  เฮ้ย ทำไมไม่ตีมึงอ่ะ
อื
เฮียไม่ตีมึงแต่มันมาตีกูเท่าเทียมที่ไหน
ออกอะผลักให้มันลงจากเกาะไป อืม
เฮ้ย <laughs> กูนอนแม่งเลย
ไอ้เหี้ยกูเห็น
มึงโม้ มึงโม้มึงโม้ โม้อีกแล้ว
ต้องการบันไดปีนได้ไม่เอาบันไดนี้บันไดนี้กาก
แล้วกูตื่นนอนไม่ได้หมายความว่ายังไงกัน
ตื่นไม่ได้อะไรเงี้ยหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นตายเลย
มันเป็นไปตามยถากรรมไม่อยากเล่นเกมนี้แล้ว <laughs>
อืม อ่ะงั้นเปลี่ยนเกมเกมอะไร
ไม่ไม่ไม่ ขอทำ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้เล่นยากนะแต่เราอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้
เล่นยากเกมนี้เล่นยาก
ไปปลูกข้าวโพดก่อน ปลูกไม่ได้อีก
เกมนี้เล่นยากครับ
<laughs> ผมไม่เล่นเกมนี้แล้วทุกคนบ๊ายบาย